เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,690 บาทนะครับ เราจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มาหาคำตอบกันครับ เงิน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ เราเอาตัวเลขนี้นะครับมาจากการเอาเงิน 60 เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ เงินสมทบนะมาบวกกัน 60 เดือนและหารด้วย 60 นะครับ ก็เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็น 12,690 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้รับเงินบำนาญนะครับในแต่ละปีแต่ละปีเท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะไปคำนวณเราต้องทราบก่อนว่าเงินชราภาพนะครับเริ่มมีการเก็บเงินสมทบนะครับวันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปหรือช่วงต้นปี 42 ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด เพราะนั้นการนับจำนวนปีหรือนับจำนวนงวดก็ต้องเริ่มจากวันที่ 31 ธันวาคม 2541 นั่นแหละครับ เท่ากับว่าณปัจจุบันก็ประมาณ 24 ปีนะ6 6 ลบ 42 เงินบำนาญชราภาพนะครับ เมื่อคุณจะได้บำนาญก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนขึ้นไป โดยจะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายมากกว่า 180 เดือนก็จะมีการบวกเพิ่มนะครับ หรือปรับเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 1.5 นะครับ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนนะครับ ก็คือทุก 1 ปีที่จ่ายเพิ่มขึ้นมา มันก็จะได้รับ 1.5% นะครับ ที่เพิ่มมากขึ้น ไปดูวิธีการคำนวณกันเลยดีกว่า ส่งเงินสมทบประกันสังคม 35 ปีจำนวน 12,690 บาทนะครับวิธีการคิดนะ ผมก็จะหาส่วนต่างก่อน หรือหาจำนวนปีที่เกินมานั่นแหละ 35 ปีนะ สมมุติ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนที่เกินมา ส่วนที่เกินมานะครับ อย่างที่สูตรบอกก็คือได้เพิ่มนะครับ ทุก 12 เดือนได้ 1.5% นะครับ ก็เอา 1.5 คูณ 20 ปี เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 12,690 บาทนะครับ เป็น 6,345 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนั่นเอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 12,690 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนที่เกินนะครับ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 12,690 บาทนะครับเป็น 5,393 บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 12,690 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนที่เกินนะครับ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น 35% 35% ของ 12,690 บาทนะครับเท่ากับ 4,442 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนั่นเองต่อมานะครับทำงานส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 12,690 บาทส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 12,690 บาทนะครับเท่ากับ 3,490 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างสุดท้ายแล้วส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 12,690 บาทนะครับก็ 20% ได้เลยนะเพราะ 15 ปีมันไปลบ 15 ไม่ได้อยู่แล้วมันได้0นะครับเพราะนั้นก็ 20% ของ 12,690 บาทก็เท่ากับ 2,538 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ อันนี้คือตารางในกรณีจำนวนปีส่งจำนวนปีอื่นๆบ้างนะครับก็จะได้ตามตารางนี้เลยนะครับใครส่งจำนวนปีเท่าไหนนะครับก็ดูได้เลยนะครับส่ง 16 ปีได้ 2,728 บาทอย่างเงี้ยนะครับส่ง 17 ปีได้ 2,919 บาทนะครับ ก็สามารถที่จะเทียบเคียงแล้วก็ลองไป ฝึกคำนวณเองได้นะครับโดยเอาฐานเงินสมทบของคุณนั่นแหละนะครับแต่ไม่เกิน 15,000 นะเพราะว่าประกันสังคมนะครับฐานเงินสมทบนะครับเขาจะยึด เงินเดือนคุณนะครับแต่ไม่เกิน 15,000 บาทนะต่อให้คุณเงินเดือน 200,000 300,000 เขาใช้ฐานแค่ 15,000 เท่านั้นก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมี รายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม